นางเอกช่อง 3 ขึ้นแท่นเศรษฐีนี กวาดซื้อที่ดิน หรืองานนี้จะเตรียมปลูกเรือนหอ เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้สำหรับโบว์ เมลดา หวานใจคนสวยของพระเอกอาเล็ก ธีรเดช ซึ่งก่อนหน้านี้เธอนั้นถูกถามเกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน ซึ่งโบเองก็บอกว่าถ้าขอก็พร้อมแต่ง ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 24 พฤศจิกายน 2565 โบได้ออกงานอีเวนต์และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ตอนนี้เป็นเศรษฐีนีกวาดซื้อที่ไว้เป็นทรัพย์สิน โบ ช่วงที่เรามีก็กวาดซื้อเอาไว้เป็นทรัพย์สินในอนาคต ไปซื้อที่กาญจนบุรี เรียกโบว่าไฮโซกาญ จุดเริ่มต้นคือได้รับคำแนะนำจากคุณแม่ว่าถ้าไม่ซื้อที่ดินเก็บไว้ ก็ให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าทอง เพราะเราไม่ได้ทำธุรกิจอะไร ตอนนี้ไม่ได้มีเยอะมาก แค่พอสร้างบ้านได้ ถ้าอวดคือสร้างเป็นหมู่บ้าน แต่ถ้าไม่อวดก็คือสร้างบ้านหลังเล็กๆ น่าจะมีซื้อเพิ่มอีกเพราะอยากมีหลายๆจังหวัด เกณฑ์การตัดสินใจซื้อคือเราต้องทำเล คือดูดวง ทำเลดี ต้องมีตังค์ หน้าติดน้ำ หลังติดภูเขา